สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอกราชเต็มหนุ่ยมาแล้วนะครับ วันนี้เริ่มรายการด้วยคำถามง่ายๆ นี่คืออะไร <laughs> แมวหรือแตงโมก็ไม่รู้ซงจีโฮมาในชุดแมวแตงโมนะครับ เพิ่งจะได้ชุดใหม่มาเป็นไง น่ารักไหมล่ะ <laughs> งั้นเอาจริง คำถามวันนี้อยากถามท่านผู้ชมง่ายๆเลย ถามสั้นๆนะครับ จะเอาอะไรมาหยุดเออร์ลิงฮาลันด์ เมื่อคืนนี้เออร์ลิงฮาลันด์เพิ่งจะพังประตูชัยให้แมนซิตี้แซงชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 นะครับใน championsleague เป็นลูกยิงที่ต้องบอกว่า ลูกเทพชัดๆ ในโลกนี้จะหาคนที่ยิงลูกนี้ได้แบบฮาลันด์เนี่ยมีไม่กี่คนนะครับท่านผู้ชมครับ ยิงแบบอย่างเหนือเลย ไม่รู้ยิงเข้าไปได้ยังไง ผมดูแล้วนี่ยังโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะครับ คือตานี่ค้าง มันวนอยู่ในหัวสมอง ลูกยิงลูกเนี่ย เป็นลูกที่เจ้าคันเซโลเปิดโด่งเข้าไปในเขตโทษ คนเปิดก็เปิดยากแล้วนะ เปิดไซด์ก้อยเข้าไปเลยนะครับ บอลมัน ลอยโด่งและค่อนข้างจะแรง แต่ฮาลันกระโดดลอยตัวนะครับ ใช้เท้าซ้าย ตวัดด้วยข้างเท้า เหมือนลูก sunback ถ้าใครดูตะกร้อเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาขึ้นไป sunback หน้าเน็ตเนี่ยคือยิงอย่างนี้เลย ตวัดปังเข้าแสกหน้าประตู เป็นประตูชัยให้แมนซิตี้ชนะเลย 2-1 นะครับ สุดยอดจริงๆ เป็นลูกยิงที่แบบต้องบอกว่า สัญชาตญาณ เป็นลูกยิงพรสวรรค์นะครับ คือลูกแบบนี้เนี่ย ถ้าให้กองหน้า 10 คนเล่นเนี่ย ผมว่า 8 คนจะมง แต่ลูกนั้นมันมงไม่ได้ เพราะมันโด่ง มันสูงเกินไป แต่ฮาลันเนี่ยหูแข็งแรงมาก ลอยตัวขึ้นไปแล้วคือขาเนี่ยเท้านี่ชี้ขึ้นไปเลยนะ สุดยอดจริงท่านผู้ชมต้องไปดู คือถ้าใครไม่ได้ดูลูกนี้นี่ต้องดูเลยนะ sunback ตวัดวอลเล่ด้วยข้างเท้า เหมือนโดดยิงอะนะครับ ยอดเยี่ยมมาก เป็นประตูสำคัญซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น ลูกยิงแห่งปีได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เออร์ลิงฮาลันด์นะครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อยิงแล้วก็สมควรจะยิงอย่างต่อเนื่อง แมนซิตี้ได้ 3 แต้มจาก championsleague วันเสาร์นี้จะกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนทีมหมาป่าวูฟแฮมตัน ฮาลันด์ลงแน่นอนแล้วก็หมาผมไม่อยากบอกว่าจะยิงแน่นอน เพราะว่ามันไม่ชัวร์หรอกนะครับ แต่ละเกมก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเกมเนี่ยแมนซิตี้ มีแรงจูงใจสูง เพราะถ้าซิตี้บุกชนะวูฟได้ซิตี้แซงขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวทันทีนะครับ เพราะว่าทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลจะลงเล่นในวันอาทิตย์ แมนซิตี้เล่นก่อนเล่นวันเสาร์คู่แรกเลย ถ้าได้ 3 แต้มขึ้นนำทันทีนะครับ แต่มันก็ไม่ง่ายหรอก ผมคิดว่ารูปเกมที่ซิตี้จะเจอวูฟมันจะคล้ายๆกับเกมที่เจอดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์กับวูฟจุดเด่นก็คือ ความเหนียวแน่น เกมรับดีนะครับท่านผู้ชมครับวูฟแฮมตันลงเล่นมา 6 นัด อาจจะชนะแค่นัดเดียว เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสีย 4 ประตู แต่ดูตัวเลขตรงนี้ก็คงพอจะรู้แล้วว่าแข่ง 6 นัดเสีย 4 ลูกเนี่ย มันแสดงว่าเกมรับเขาต้องดีในระดับหนึ่ง วูฟเสียประตูน้อยกว่าแมนซิตี้อีกนะครับท่านผู้ชมครับ จุดเด่นคือแน่นอนกองหลังกับกองกลาง วูฟหลังดีมากนะครับเซนเตอร์ฮาฟคือเนธานคอลลินส์กับแม็กซ์คิลมันแม็กซ์คิลมันเนี่ยเป็นอนาคตทีมชาติอังกฤษเลย เหนียวจริงนะครับ ขณะที่กองกลางของเขารูเบนเนเวส เจามูตินโญ่แล้วก็มาทิอุสนูเนส แข็งแกร่ง แล้วก็ครองบอลดีนะครับ พรสวรรค์เยี่ยมวินัยก็เป็นจุดเด่นได้เหมือนกันนะวูฟเนี่ยตั้งรับแน่นอนวูฟไม่แลกกับแมนซิตี้แน่นอน ซึ่งก็จะคล้ายๆเกมกับดอร์ทมุนด์นะครับ จุดสำคัญของเกมนี้ผมเชื่อว่าอยู่ที่กองกลาง กลางวูฟจะสู้กับกลางแมนซิตี้ได้ดีแค่ไหน เนเวส เจามูตินโญ่แล้วก็มาติอุสนูเนส ถ้าสามารถครองบอลได้ มันก็จะช่วยชะลอเกมได้ ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาให้กับกองหลังนะครับสำคัญตรงนี้วูฟต้องเล่นในจังหวะของตัวเอง อย่าปล่อยให้ซิตี้เล่นบอลเร็ว ห้ามให้ซิตี้เร่งเกมเร็วเด็ดขาด เพราะถ้าไปแลกกับเขาเร็วต่อเร็วเนี่ย บอลจะไปถึงเออร์ลิงฮาลันด์ได้ง่าย วูฟต้องหยุดฮาลันด์ด้วยการเก็บบอลครองบอลนะครับท่านผู้ชมครับ แต่แน่นอนว่า <laughs> กลับมาสู่คำถามของเรา จะเอาอะไรมาหยุดเออร์ลิงฮาลันด์ยิงไป 13 ประตูแล้วนะครับ ถามจีโฮได้ไหมว่าจะเอาอะไรมาหยุดฮาลันด์แตงโมไหมโยนแตงโมให้มันกิน <laughs> เมื่อ 2 วันก่อน เกียงนันตะขว้างโทรมาถามผม บอกพี่หนุ่ยฮาลันด์มันจะยิงถึง 40 ลูกไหม ผมบอกเกียงเอ้ย เกิน <laughs> คือตอนเนี้ย 13 ประตูเข้าไปแล้วรวมทุกถ้วยนะครับ 13 ประตูนี่คือแค่ 9 นัดเอง 9 นัดนี่คือรวม Community Shield นะ ถ้าไม่รวมก็แค่ 8 13 ลูกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ 40 เนี่ยมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อม เกมกับวูฟท่านผู้ชมจับตาดูว่าฮาลันด์จะยิงได้ต่อเนื่องหรือไม่นะครับ น่าสนใจมาก แล้วถ้าแมนซิตี้ขึ้นนำได้เมื่อไหร่เนี่ย เอาลงยากจริงๆ ส่วนลิเวอร์พูลหงแดงก็กลับมาแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะอาแจ็กซ์ได้ 2-1 เป็น 3 แต้มแรกใน championsleague ฤดูกาลนี้นะครับ แก้ตัวจากวันที่แพ้นาโปลีได้สำเร็จลิเวอร์พูลกลับมาเพราะว่าได้ตัวหลัก 3 คนนะครับ ก็คือโจมาติป ติโอโกอัลกันตารา และดิโอโกโชตา3ตัวนี้กลับมาเนี่ยทำให้เกมยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเกมรับนะครับ โจมาติป ทำให้หลังลิเวอร์พูลกลับมาเหนียวแน่น แล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็สามารถเติมขึ้นไปอย่างสบายใจด้วย โอกาสโดนตีท้ายครัวเนี่ยมันก็ลดน้อยลง โจมาติปเป็นฮีโร่ของลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับ ขึ้นไปโหม่งพังประตูชัยให้หงส์แดงนาทีที่ 89 จริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยปรับมาเล่น แท็กติกที่ถูกต้อง ในเกมนี้ก็คือเล่นแบบ direct football ใช้ลูก set piece ลูกโด่ง bomb เข้าใส่เกมรับ Ajax แล้วก็ได้ผล จะสังเกตว่าลิเวอร์พูล set piece เนี่ยโยนทีไรโหม่งได้ทุกทีนะครับ และสุดท้ายก็ได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของโจมาติป ผมอยากจะพูดถึงมาติป เพราะว่า เขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ถูกประเมินค่า ต่ำกว่าความเป็นจริงที่สุดคนหนึ่ง พูดถึงกองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยใครๆก็มองเวอร์จิลฟานได มีคนยกย่องโจมาติปค่อนข้างจะน้อย ทั้งที่ World Class นะครับ เก่งไม่แพ้ฟานได แล้วถ้าพูดถึงความสม่ำเสมอเนี่ย ผมว่ามาติป อาจจะ เหนือกว่าฟานไดด้วยซ้ำเพราะบอกตามตรงว่าผมไม่เคยเห็นโจมาติปเล่นแย่เลยนะ ถ้าไม่เจ็บนะครับ ถ้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ย มาติปมาตรฐานนี่ดีมาก สูงกว่าฟานไดนะครับ มาติปเนี่ยสูง 195 เซนติเมตร ฟานไดสูง 193 แต่เขาเป็นกองหลังที่เล่นบอลกับเท้าดีมาก เติมขึ้นบุกแต่ละทีเนี่ยยังกับกองกลางนะครับ โจมาติป ผมไปค้นข้อมูลดู ตอนสมัยยังเป็นวัยรุ่น เล่นชุด U19 เนี่ย เขาเคยคิดอยากจะเป็นกองหน้า แล้วเขาบอกเขาทำได้ดีด้วยนะ เล่นกองหน้าได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยว่าเวลามาติปดันขึ้นไปบุก ทำไมมันถึงได้เนียนขนาดนั้นนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าธรรมชาติของตัวเองก็คือกองหลัง เป็นกองหลังที่ขึ้นไปเติมเกมบุกได้ดีนะครับ เขาบอกว่า ชอบบุก แต่ตอนบุกเนี่ยมันต้องคิดเยอะ มันต้องมีไอเดียหลากหลาย ซึ่งมันยากขณะที่ตอนรับเนี่ยมันไม่มีเวลาให้คิดหรอก ตอนที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ championsleague เมื่อปี 2019 ที่ชนะสเปอร์ ผมยกให้มาติปเป็น Man of the Match เลยนะ แต่ก็ น่าสงสารว่าเฮ้ย คือเล่นดีขนาดเนี้ย คนไม่ค่อยสนใจ ค่าเหนื่อยเนี่ยโจมาติป ได้แค่สัปดาห์ละ100,000 ปอนด์เอง ฟานไดได้ 220,000 แตกต่างกันมากทีเดียวนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า หน้าตาไม่ดีเท่า <laughs> ตอนย้ายมาก็ไม่ได้ฮือฮา ฟานไดอาจจะดูโดดเด่นกว่า มาติปก็เรียบเรียบ แต่ดีสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะยกย่องโจมาติปวันนี้ว่าเป็นตัวที่ลิเวอร์พูล จำเป็นต้องมีนะครับ ขาดไม่ได้ ลิเวอร์พูลกลับมาแล้วก็น่าจะเดินหน้าต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ น่าเสียดายที่เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ กับเชลซีงดแข่ง ลิเวอร์พูลกลับมาอีกทีก็คือต้นเดือนหน้าเลยนะครับ ช่วงนี้เยอร์เก้นคล็อปก็มีเวลาที่จะปรับทีมให้ลงตัวต่อไปนะ พูดถึงเชลซี เชลซีใน championsleague ล่าสุดช่วงกลางสัปดาห์ทำได้แค่เสมอกับซาลซ์บวก 1-1 กุนซือคนใหม่แกรมพอตเตอร์ ออกสตาร์ทไม่ค่อยสวยนะครับได้แค่แต้มเดียว แกรมพอตเตอร์เนี่ยมีเวลาคุมทีมเชลซีแค่ 6 วัน แต่เขาผ่าทีมใหม่เลย ผมเห็น 11 ตัวแรกแล้วตกใจนะครับ เล่นกองหลัง 3 คน drop เวสลีย์โฟฟาน่า drop ไคดูคูลิบาลี ให้เตียโกซิลวาให้มาร์คคูคูเรยาให้เซซ่าอัสปริคูเอตา ยืนเป็นกองหลัง 3 คนแล้วมีวิงแบ็กฝั่งขวาคือรีสเจมส์ฝั่งซ้ายคือราฮีมสเตอร์ลิง เอาราฮีมลงไปเล่นวิงแบ็กนะครับแต่ในความเป็นจริงราฮีมลอยสูงเป็นวิงนี่แหละเล่นปีกเลย แทบจะไม่ได้ลงต่ำเลย เขาเล่นนี้ก็คือให้กองหลัง3ตัวเนี่ย ให้คูคูเรย่าไอหัวฟูคูคูเรย่าเนี่ยนะ รับผิดชอบพื้นที่ทางซ้ายไป อัสปิลิคูต้ารับผิดชอบพื้นที่ทางขวา นะครับสองคนนี้จะต้องมีความรับผิดชอบมีพื้นที่ให้รับผิดชอบมากขึ้นเป็น2เท่า แกรมพอตเตอร์เล่นท่ายากนะครับท่านผู้ชมครับคือจัดแท็กติกแบบนี้เกมรุกดีแน่นอน ซึ่งช่วงต้นก็ได้ผลเพราะว่าซาลซ์บวกมาเล่นเกมรับ เชลซีสามารถลอยขึ้นสูงได้แล้วขึ้นนำก่อนจากราฮิมสเตอร์ลิงราฮิมยิงเข้าไปก่อนนะครับนำ 1-0 แต่สุดท้ายแท็กติกของพอตเตอร์ก็พลาดเพราะว่า ช่วงท้ายเกมเนี่ย ปล่อยให้ซาลซ์บวกสวนกลับ การที่คูคูเรย่ากับอัสเปริคูเอต้าต้องรับผิดชอบเยอะ มันโดนสวนง่ายครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันจะมีพื้นที่ ให้คู่ต่อสู้เล่นเยอะโดนโต้กลับมาเนี่ยปิด ที่ว่างไม่ทัน และโดนจริงๆนะครับลูกตีเสมอ 1-1 คูคูเรย่าขึ้นไปสูงแล้วลงไม่ทันแล้วตีโกซิลวา พยายามเข้าไปซ้อนแต่ว่าปั๊มไม่อยู่นะครับปล่อยซาลซ์บวกหลุดขึ้นมาแล้วก็โดนตีเสมอ ตรงนี้ผมว่าแกรมพอตเตอร์พลาดไปหน่อยเพราะตอนที่ขึ้นนำ 1-0 น่าจะปรับมาเล่นหลัง 4 ตัว น่าจะปรับแท็กติก คือถ้าเป็นพวกโทมัสทูเคิลเป็นพวกเป๊ปหรือเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยผมว่าเปลี่ยนแล้วล่ะ ไม่เสี่ยงเล่น 3 ตัวแน่นอนนะครับแต่ตรงนี้ก็โอเคแล้วแต่พอตเตอร์นะครับก็คืออาจจะ ช้าไปหรือมั่นใจในทีม ที่มีอยู่ในสนามก็ไม่รู้ แต่ในความเป็นจริงก็คือเชลซีได้แค่คะแนนเดียว ออกสตาร์ทไม่ค่อยสวยนัก แล้วถ้ายังเล่นแบบนี้ต่อไปเนี่ยผมเป็นห่วงแกรมพอตเตอร์นะ เพราะว่าตัวที่จัดลงไปไอ้หลัง 3 ตัวชุดที่เล่นกับซาลซ์บวกเนี่ย ถ้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ไม่เหลือนะครับท่านผู้ชมครับ โดนฉีกแน่นอน คือมันต้องรัดกุมหน่อยนะ ไปให้พื้นที่คู่ต่อสู้แบบนั้น ไม่ได้แน่นอนนะครับคงต้องพยายามปรับกันต่อไปนะครับเชลซีอย่างน้อยที่สุดก็มีเวลาอีกครึ่งเดือน เพราะว่าเกมกับลิเวอร์พูลเลื่อนไปนะครับ กลับมาอีกทีก็คือเล่นกับคริสตัลพาเลส 1 ตุลาคม กว่าจะถึงตอนนั้นผมคิดว่าเชลซีน่าจะ เข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับดูกันต่อไป เอาละครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ผมกับจีโฮลาไปก่อนนะครับแมวแตงโม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่นะ อาจจะมี คอนเทนต์ จีโฮ special ก็ได้ อะไรประมาณนี้ดูกันต่อไปนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไหนบอกหน้ามาดูหน่อยสิแมวแตงโม